ชื่อหมูแดงนะคะ เรียนอยู่คอร์ส International Business ที่ Henley Business School อยู่ในมหาวิทยาลัย Reading ค่ะ สำหรับคอร์ส International Business นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ หรือว่าไม่เคยมีพื้นฐานเกี่ยวกับวิชานี้ หรือว่าทางด้าน Business มาก่อนนะคะ ก็สามารถเรียนได้นะคะ อย่างหมูแดงค่ะ จะเรียนทางด้านสายวิทยาศาสตร์มาก่อนนะคะ ก็ยังสามารถเรียนคอร์สนี้ก็คือคอร์สนี้จะเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาที่กว้างๆนะคะ จะได้เรียนในทางด้าน Finance ในทางด้านของ International Business ที่เกี่ยวข้องกับ trade ระหว่างประเทศอะค่ะ แล้วก็จะมี Marketing ค่ะ เป็นวิชา optional ที่สามารถเลือกเพิ่มเติมได้ด้วย แล้วก็เราสามารถเรียนเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน Economic เพื่อเข้าใจเกี่ยวกับบริบทในการ export import ในแต่ละสินค้ามากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในคอร์สนี้นะคะ จะได้ไปประเทศตุรกีค่ะ ในคอร์สที่ชื่อว่า International Apply Challenge นะคะ ก็คือจะไปทำโปรเจกต์กับนักเรียนตุรกีที่นั่นนะคะ เราก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ทางด้าน business ในการทำสตาร์ทอัพหรือว่าในบริบทของ business ต่างๆ มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับมหาวิทยาลัย Reading นะคะ เหตุผลที่เลือกมหาวิทยาลัยนี้นะคะ เป็นเพราะว่าทั้ง ranking ทั้ง Facility ทั้งคอร์สเรียนต่างๆอะค่ะ ตอบสนองต่อความต้องการของหมูแดงมากเลยค่ะ คอร์สที่อยากเรียนก็คือเป็น International Business มีทั้งโมดูลที่อยากจะศึกษาต่ออะค่ะ ทั้งเรื่อง location ด้วยค่ะ ที่สามารถไปเมืองต่างๆ ได้ด้วย แล้วก็มีความสะดวกสบายอยู่ใกล้ town ด้วยค่ะ Facility ก็ค่อนข้างครบค่ะ มีทั้งสปอร์ตทางด้านข้างทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ค่ะ ก็มี library ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มี lecture room ที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ตอบสนองต่อจำนวนนักเรียน แล้วก็มี student union นะคะ ข้างในก็จะมีร้านอาหาร มีร้านขนมต่างๆ ร้านเอเชียก็มีด้วยนะคะ ก็คือแบบค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยค่ะ สำหรับเมืองเรดดิ้งนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่เล็กๆค่ะ แต่มีร้านต่างๆ ที่ค่อนข้างครบครันนะคะ ก็จะมีร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารไทย อาหารอิตาเลียน อาหารญี่ปุ่น แล้วก็อาหารเลบานอน อาหารจีน เพราะว่าแบบคนจีนก็อยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะ อาหารเกาหลีก็มีนะคะ แล้วก็จะมีพวก sport park มีพวก park ที่สามารถไป relax หรือว่าไปออกกำลังกายได้ด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดอยากซื้อพวกเครื่องปรุงที่เอามาทำอาหารไทย หรือว่าอาหารแนวเอเชียนะคะ ใน town ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็จะมีร้านที่สามารถซื้อพวกเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะ หมูแดงส่วนใหญ่ก็จะไป grocery ที่ Marks and Spencer กับ Sainsbury แล้วก็ด้วย location นะคะ ก็คือสามารถเดินทางไปที่ train station โดยใช้เวลาแบบไม่ถึง สิบ นาทีอะค่ะ ก็คือค่อนข้างใกล้แล้วก็สามารถเข้าลอนดอนสะดวกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ สำหรับบริการของพี่ Hands On นะคะ พี่ค่อนข้างที่จะ support ข้อมูล แล้วก็ให้ความเห็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการมาเรียนต่อประเทศอังกฤษอะค่ะ สมมติว่าเรายังลังเลหรือว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะเขาก็จะแบบเหมือนหาข้อมูลแล้วก็ช่วยในเรื่องของด้านประสบการณ์ที่พี่เขาเจอมาก่อนนะคะ ว่าการมาเรียนต่อที่นี่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำให้ความกังวลหรือว่าความที่เเราไม่เคยมีประสบการณ์จากการมาเรียนเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเบาบางลงแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบอ่ะการเรียนต่อมันก็ไม่ได้แบบยากอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรามีเหมือนปัญหาหรือว่าข้อสงสัยอะไรอะค่ะ เราก็สามารถติดต่อพี่ๆได้ทุกเมื่อค่ะ ตอนแรกๆค่ะ ก็จะมีความกังวลว่าการเรียนต่อการใช้ชีวิตต่อในประเทศอังกฤษอะค่ะ มันเป็นยังไงมันยากไหมหรือว่าแบบมันมีขั้นตอนอะไรที่ซับซ้อนมากไหมอะค่ะ คือพี่ๆ Hands On ก็จะมีการเตรียมตัว มีการเตรียมเอกสารทำวีซ่า process ต่างๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บริการฟรีค่ะ สนใจเรียนต่อ Henley Business School ติดต่อพี่ๆ Hands On ฟรีทุกขั้นตอนค่ะ